เฮ้ยวันนี้สอบอย่างเยอะเลยว่ะทำไม่ได้เลยว่ะสักข้อหนึ่ง
กูก็ทำไม่ได้เหมือนกันอ่ะข้อสอบรอบนี้แม่งยากมากเลยอ่ะ
จริงเฮ้ยมึง
เออ
ดูมันดิมันเดินมาคนเดียวอ่ะไอเด็กที่มันเงียบๆอยู่ในห้องอ่ะกูว่าจะแกล้งมันสักหน่อย
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง พี่ครับไม่เป็นไร มาเนี่ย เฮ้ย
แกล้งหน่อย
นี่รู้ป่ะข้อนี้ทำยังไงอ่ะเราทำไม่เป็นเลยอ่ะ
ข้อนี้เหรอ
เออ
ฟิสิกส์ใช่ไหม
ใช่เรื่องแรงอ่ะทำยังไง
ก็นี้นะแล้วข้อหนึ่งเนี่ยโจทย์มันให้อัตราเร็วมาแล้วทีนี้ใช่ไหม
เฮ้ยเพชรไปไหนวะหายไปไหนหาไม่เจอเลยตั้งนานแล้วเนี่ย นั่นไงมันอยู่นั่นไง เฮ้ยมึงทำอะไรกันอ่ะ
เอ้าโฟ อะไรทำไมมาตอนเนี้ยนึกว่า
หามึงตั้งนานหาไม่เจอเดินหาทั่วตึกเลยเนี่ย
อ๋อ
อะไรกันอ่ะขอดูได้ปะ
กูนั่งติวกันอยู่
โห แย่ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมทำอย่างเงี้
เดี๋ยวมึงทำทำไมเนี่ย
ย
ใครทำไม
คือเราแบบว่าโดนเพื่อนในห้องแกล้ง
ใครอะรู้ปะ
ก็โก คือ
อ๋อ
คือเราก็ไม่รู้นะว่าแบบเราทำอะไรผิดอะแบบว่าคือเพื่อนทั้งแบบว่า ดึงผมเราเนี้ย ผลักเราแล้วก็ ฉีกใบงานเราอะคือแบบ เราก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรให้เพื่อนโกรธหรือว่าเพื่อนไม่ชอบอะไรเราหรือเปล่าเราแบบ ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเลยอะ
ไม่เป็นไร ไปหากินกัน เฮ้ยเฮ้ย กูมีเรื่องมาเมาแบบ คือมันมีเพื่อนคนหนึ่งที่กูรู้จักใช่ป่ะแม่งโดนเพื่อนในห้องมันบูลลี่อะแล้วแบบ คือกูก็คุ้นๆกันนะคะมันแม่งตอนที่มันเคยบูลลี่กูตอนม.หนึ่ง
จริงเหรอ
อืมมันชื่ออะไรนะ
เออมึงกูก็เคยเห็นเหมือนกันวันนั้นน่ะกูไปเห็นคลิปกูเห็นคนนึงเว้ยเขาอะเหมือนไปแกล้งคนอื่นใช่คนนี้ป่ะคนเดียวกันป่ะ
เออ นะ
เนี่ยใช่คนนี้ป่ะ
เออใช่น่าจะใช่นะแบบ เออเหมือนตอนที่เพื่อนกูบ แบบเออกูก็ไม่รู้ว่าทำช่วยมันยังไงดีวะแบบว่า
เนี่ยกูอะไปเห็นกูเห็นคนนี้บ่อยมากกูก็เลยถ่ายคลิปไว้เว้ยแบบว่ามันอะชอบไปแกล้งเพื่อนแบบว่าไปชนบ้างแล้วก็ไปดึงผมอะไรอย่างเงี้ยเออกูเห็นบ่อยมากเลยอะ
อืม
เราควรจะช่วยยังไงดีอะเพื่อนแบบว่าเพื่อนคนนั้นก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ตั้งใจเรียนมากเลยนะ
เออแต่ข้อเสียมันก็ หรือว่าลองไปคุยกับเพื่อนมันอีกคนเพื่อนเพื่อนอีกคน เผื่อจะช่วยได้
อืมก็ดีนะ
ไหนวะ เฮ้ยกวาดห้องยังไงวะขยะตรงนี้ยังเต็มอยู่เลยมากวาดตรงนี้ด้วยดิ เนี่ยดูดิขยะเต็มไปหมดเลย แล้วกูกลับก่อนนะฝากด้วยเวรอันนี้อยากให้ขอให้สะอาดสะอาด
ทำไมอะทำไมทำเป็นคนเดียวเลย ก็ครูบอกว่าครูขี้เกียจแล้วก็ต้องกลับบ้านเลย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยนะอ้าวเพชร เออมีเรื่องจะถามอะคนนี้เพื่อนมึงปะ
อืมทำไมอ่ะ
เออพอดีว่ากูได้ยินคนมาบอกกูอะแล้วกูก็เห็นเองด้วยว่าเพื่อนมึงอะชอบไปแกล้งคนอื่นแกล้งเพื่อนที่เขาแบบไม่รู้เรื่องด้วยอะ
กูก็เห็นมันทำหลายรอบแล้วมึงแต่กูก็ไม่รู้จะพูดกับมันยังไงดีวะ
มึงเคยเจอมันยัง
เคยพยายามแล้วแต่ว่ามันเหมือนจะไม่ฟังหรอก
มึงลองไปเจอมันอีกรอบได้ปะ
ได้แต่ไม่รู้มันจะฟังอีกไหมนะ
ถ้ามึงไม่เตือนอีกอะกูจะแฉแล้วนะ
เหนื่อยว่ะวันนี้
เออมึงเรื่องนี้กูอยากจะบอกมึงมานานแล้ว
มีเรื่องอะไรวะพูดมาดิ
ไอ้เรื่องที่มึงไปแกล้งอีมินนี่อ่ะมึงทำมาหลายรอบแล้วนะกูเห็น
มาแก้ขำๆปะวะ
ตั้งแต่มึงทำไปอ่ะมึงไม่คิดว่ามันจะเป็นยังไงบ้างหรอ
จะเป็นไรมันยังไม่เป็นไรดิ
มันไม่ดีนะมึงถ้ามึงทำอย่างเงี้ยแล้วถ้ามีคนเห็นขึ้นมาล่ะ
ก็ใครมันจะไปเห็นวะ พูดเยอะว่ะรำคาญ
มึงเห็นไหมเขาว่าจานมึงทำขนาดเนี้ย
อะไรวะ อะไรวะ
ก็เรื่องที่มึงไปแกล้งมินนี่ไงกูขอไม่รู้ไม่เห็นแล้วกันนะเรื่องเนี้ย
ในสังคมไทยยุคนี้ หลายการกระทำถูกมองว่าเป็นแค่เรื่องล้อเล่น คำว่าแกล้งถูกใช้แทนความรุนแรง และเสียงหัวเราะของคนบางคนกลับแลกมาด้วยความเจ็บปวดของอีกคน บางคนอาจคิดว่าไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ และไม่มีใครต้องรับผิดชอบ แต่ความจริงคือ ไม่มีการกระทำใดๆเลยที่จะหายไปเฉยๆ เพราะการกระทำของเราก็เหมือนเงา อย่าคิดว่าไม่มีใครเห็น เพราะมันจะตามเราไปทุกที่ และวันหนึ่งมันก็จะกลับมาหาตัวเราเอง เฮ้ย เดี๋ยวสิ แล้วถ้ามันจบแบบนี้อะ
ใจมันลอยทั้งวัน นี่ฉันกำลังเป็นอะไร ตัวฉันไม่เข้าใจ ก็ไม่เคยเป็น แบบนี้ ทำไมเพิ่งคิดถึงเธอ นี่ฉันกำลังเป็นอะไร คำถามนี้มากมาย สงสัยตัวเองอยู่อย่างนี้ เพราะอาการเหล่านี้คือคำตอบของคนที่แอบรักใคร ก็ดูแล้วประมาณนี้ ไม่เข้าใจ หัวใจมันแอบไปหลงรักเธอ เมื่อไรก็มันเป็นไปได้ไง ช่วยคิดหน่อยคิดหน่อยนึกไม่ออกเลยเมื่อไร
นึกไม่ออกเลยอะ